ที่ที่บอกมันรถครับเหยียบไม่ล้มเลยครับ
มากครับ
ไปรถครับไปแล้วครับ
จะขึ้นนะครับอีกนิดเดียวครับ
ไปครับขึ้นครับเอาแล้วครับ
เรียบร้อยครับขึ้นไปแล้วครับสำหรับ
เอาแล้วครับสองวินสำหรับคิวเล็กฤทธิชัยธวัชชัยไพศาลครับเบนซ์กนกศักดิ์วิ่งขึ้นรถครับขวาอุปกรณ์ทุกอย่างขึ้นรถคาดเบล ส่งผลนะครับว่า
ร้อยเมตรสุดท้ายครับสำหรับฤทธิชัยธวัชชัยไพศาลครับจะเข้ามาสู่ในจุดของไฟโอ้โหเปิดโค้งจังหวะนี้มาสวยจริงครับฤทธิชัย
เอาละครับใส่สปีดครับ เรียบร้อยครับปัดเวลาเรียบร้อย
ขี่ดีจริงครับสนามนี้เมื่อนายครับ โชติสิงห์รัตนวราหะครับโอ้โหจังหวะนี้ ม้วนหนึ่งครับม้วนสวยครับทีเดียวครับสำหรับโชติสิงห์รัตนวราหะ มาดูครับ
หัวขวาตรงนี้สวยครับกระตุกขวาเข้าไปทีเดียวสวยครับ
ว่าเจ้าป๊อกจะไล่เวลาขึ้นไปได้หรือเปล่าครับไปครับ
เกือบครับเกือบครับ
เกือบครับสำหรับ ณัฐพลครับณัฐพลเทียมทัพครับเกือบคว่ำครับ
โอ้โหมาพอดีตัว
อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
หาจากสู่ด้านหลังแล้วครับ
แต่สแตนเรียกได้ว่าเต็มไปด้วยผู้
นะครับตายไปแล้วครับ
โอ้ไม่มีปัญหาสำหรับน้ำมันนายครับ ไปได้ครับหลุมต่อไปจะเป็นยังไงจะเป็นต้องจ้อง จะโดนจ้อง
เอาไงครับเทปไหมครับเทปไหมครับลองครับขึ้นครับเอาแล้ว
ลองครับยังไงก็ต้องลองครับขึ้นครับบอกแล้วครับว่าต้องวิ่งครับขึ้นครับสำหรับน้ำมันนาย
มาแล้วครับตั้งโจทย์ใหม่มาแล้วครับ
โอ้โหครับสวยงามครับสำหรับน้ำนาย
ครับ ม้วนขวาลงมาเหลือหนึ่งหลุมครับสุดท้ายจะเทสสู้ไหมครับเล่นโจทย์ โรยข้ามเลย ครับโจทย์แรกแก้ได้แล้วนะครับสำหรับความโชคดีรัตนวราหะเหลืออีกโจทย์นะครับสู้ไหมครับ สู้ไหมครับ สู้ไหมครับ ว่าไงครับสู้ไหมครับ ไม่เอาครับเอาชัวร์ครับได้เวลาจากหลุมแรกมาแล้วครับยังไงก็เร็วกว่าครับ
นี่เป็นใครใครก็ไม่เสี่ยงครับเพราะยังไงขึ้นไปนี่เกิดความเสียหายกับรถยนต์แน่นอน
อย่างน้อยก็วินเดียวครับ ไม่เอาแล้วนะครับ เอาละครับเลือกฝั่งขวาครับวินฝั่งขวาครับ
ยังไงครับดอกเมื่อกี้ไม่ได้วิ่งยังไงก็เร็วกว่าแน่นอนครับ
ยังไงก็เร็วกว่าครับอย่างน้อยตอนนี้เวลาเวลากินเอคิวแน่นอน
เอาแล้วครับต่อไปจะเป็นคิวของคุณากรใจเอื้อครับ
สี่สามครับกำลังลากวินครับ
ถึงแน่ครับ
หลุมนี้ไม่กล้าวัดครับหลุมนี้ไม่กล้าสู้ครับหลุมแรกเทสขนาดหลุมนี้ไม่สู้ครับ
ไม่น่าเชื่อครับต่อจากคุณากรใจเอื้อจะแล้วครับสุดในรุ่นแล้วครับในจังหวัดอุบลครับที่เจอุบลครับ
ตอนนี้เราเป็นหน้าแกนสแตนแล้วครับ
เขาแกอุบลครับ
มองภาพจากด้านหลังครับฟอร์มยศถึงหน้าลงแล้วนะครับ
ยังไงครับ ลงมาครับถึงนะครับเอาครับ
ไปครับหลุมไปครับ
ได้หรือเปล่า คาอยู่ครับ คาอยู่ครับ
ไปไหมครับ งัดรถ